อัปเดต เทรนด์ทุเรียนในจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เราก็รู้กันอยู่นะคะว่าทุเรียนที่เราส่งไปเยอะๆเนี่ยก็คือส่งไปในประเทศจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่ะก็ส่งไปได้เยอะเลยนะคะ ทั้งภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ โดยที่ตอนที่ควีนโอถ่ายคลิปนี้อยู่ก็จะเป็นปลายปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะทำส่งออกไปยังประเทศจีนควีนโออยากจะมาอัปเดตนะคะว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ยค่ะ มันจะมีเทรนด์ไหนที่ตลาดเมืองจีนเขาชอบเขาต้องการและขายให้ใคร เราจะได้มาผลิตเพื่อจะขายให้เขาได้ตรงความต้องการนะคะ ซึ่งข้อมูลที่ควีนโอได้มาเนี่ยค่ะ เป็นข้อมูลกงสุลฝ่ายเกษตร ประจำสถานกงสุลใหญ่นครเซี่ยงไฮ้อะค่ะ ข้อหนึ่งกลุ่มที่บริโภคทุเรียนกลุ่มหลักเลยนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่อายุประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ปีค่ะ ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายไม่บริโภคนะคะ แต่ผู้หญิงเนี่ยค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่สามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายอะค่ะ แล้วก็บางทีเวลาอยู่ในครอบครัวเขาเห็นไปตลาดหรือเขาเห็นในออนไลน์เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่ซื้อทุเรียนเข้ามาให้กับในครอบครัว แล้วก็ทานกันในครอบครัวค่ะ ข้อสองคือเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ที่อาศัยอยู่รอบนอกหรือว่าชานเมืองอยู่นอกเมืองไกลๆจากหัวเมืองใหญ่ในประเทศจีนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบในบ้านเราก็จะเป็นแบบต่างจังหวัดอะค่ะที่ไม่ใช่หัวเมืองอย่างเช่นกรุงเทพเชียงใหม่พัทยาอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นจังหวัดไกลๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยค่ะทุเรียนยังเข้าไม่ค่อยถึงยังส่งไปไม่ถึงชานเมือง แต่ว่าตอนนี้ขนส่งเขาดี แล้วก็ออนไลน์อะไรเข้าถึงมันได้ง่ายทำให้คนเนี่ยสามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ ข้อสามคือคนจีนนิยมทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆอะค่ะ หมายความว่าหมอนทองก็ยังขายได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าแนวโน้มต่อไปเนี่ยค่ะเขาจะนิยมทานทุเรียนที่เป็นทุเรียนพันธุ์เนื้อเหลืองเข้มอะค่ะ อย่างเช่นหนามดำหรือโอฉีนะคะ musangking แล้วก็ก้านยาวชะนีอะค่ะ ซึ่งพวกนี้ค่ะเขาจะถือว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ อย่างถ้าเกิดเป็นหนามดำเนี่ยค่ะมีตัวเลขที่ออกมารองรับเลยนะคะว่าโตขึ้นประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นก้านยาวเนี่ยค่ะบริโภคเพิ่มขึ้นถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้เลยค่ะ ข้อสี่ ทุเรียนแช่แข็งกำลังได้รับความนิยมค่ะ เนื่องจากว่าเอ่อเราสามารถที่จะเอาทุเรียนแช่แข็งเนี่ยไปบริโภคได้ตลอดทั้งปีนะคะ รวมถึงเอาไปแปรรูปทำอาหารทำขนมต่างๆได้เยอะมากอะค่ะ มันก็เลยเป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการที่เขาซื้อทุเรียนไป แล้วเอาไปขายในช่วงที่เขาไม่ได้มีทุเรียนแบบในฤดูทานนะคะ มันก็จะสามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถทานทุเรียนได้ทั้งปี และข้อสุดท้ายนะคะ เทรนด์ของการรักษาดูแลสุขภาพอะค่ะ ด้วยความที่เดี๋ยวนี้มันมีโรคต่างๆเยอะขึ้น แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนจีนด้วยนะคะ ที่หันมาสนใจดูแลสุขภาพของตัวเองอะค่ะ เทรนด์การดูแลสุขภาพ หรือว่าสินค้าที่รักษาสุขภาพเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่คนทั้งโลกให้ความสำคัญมากๆ คนจีนจะรู้สึกว่าถ้า ทุเรียนอันนั้นเนี่ยเป็นทุเรียนสด เป็นทุเรียนจริง ๆ เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ รวมถึงมีฉลากที่ชัดเจน บรรจุภัณฑ์ที่สวยๆอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นทุเรียนที่คุณภาพ แล้วก็รู้สึกสะอาด ดังนั้นแล้วนะคะ เวลาที่เราจะส่งทุเรียนไปเนี่ยค่ะ ภาพลักษณ์หรือว่าคุณภาพ เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ๆ เลยควีนโอเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะคนจีนนะคะ แม้กระทั่งคนไทยเราเองหรือคนทั่วโลกอะค่ะ ต่างให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพ เวลาที่คุณซื้อทุเรียนไปแล้ว แล้วคุณกินไม่ได้ ซื้อทุเรียนไปแล้วผิดหวัง เจออ่อนเจอเบียด หรือว่าแบบมันยังไม่สุกไม่หวานเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเสียดายเงินที่ซื้อไป เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ทุเรียนส่งออกเนี่ยยังไงยังไงควีนโอก็ยังกลับมาพูดประโยคเดิมเลยค่ะว่าเราต้องทำทุเรียนให้มีคุณภาพ สร้างความเชื่อมั่นและที่สำคัญนะคะ ต้องสร้างให้แบรนด์ทุเรียนไทย เป็นทุเรียนที่อร่อยเป็นอันดับหนึ่งในใจของผู้บริโภคชาวจีน ต่อให้เราจะราคาแพงแค่ไหน ต่อให้เราจะมีคู่แข่งเยอะมากน้อยแค่ไหน เราจะแข่งกันเรื่องคุณภาพเป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันทำทุเรียนคุณภาพนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ Queen of Fruit ค่ะ